สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้โดยวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2564 กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้แกว่งตัวในแดนบวก เนื่องจากยังไร้ปัจจัยใหม่มาหนุน ประกอบกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศยังคงเพิ่มมากขึ้น และนักลงทุนรอผลประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,512.85 จุด เพิ่มขึ้น 0.02 จุด หรือ 0.00% มูลค่าการซื้อขาย 38,931.23 ล้านบาท ส่วนรายการของเราหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA ค่ะ ที่ราคาหุ้นขยับขึ้นไต่เส้น โดยเปิดเทรดที่ 3.08 บาท ขึ้นสูงสุดที่ 3.18 บาท และลงต่ำสุดที่ 3.06 บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ 3.16 บาท เพิ่มขึ้น 3.27% มูลค่าการซื้อขาย 459.51 ล้านบาทค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะนางสาวจรีพรจารุกรสกุลประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม WHA เปิดเผยว่าบริษัทมั่นใจรายได้ปี 2564 จะเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลัก จากปีนี้คาดว่าจะทรงตัวจากปีก่อนที่มีรายได้รวม 13,385.81 ล้านบาท และมีกำไรก่อนจะหักค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยภาษีเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายหรือ EBITDA 40% เนื่องจากเชื่อว่าสามารถผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ได้ ซึ่งจะช่วยหนุนให้ธุรกิจนั้นเติบโตได้ทุกภาคส่วน และบริษัทยังได้เลื่อนการลงทุนบางโครงการในปีนี้ออกไปเป็นปีหน้าแทน หลังสถานการณ์ปัจจุบันไม่เอื้ออำนวย โดยบริษัทวางงบลงทุนปีหน้าไว้ที่ 10,000 ล้านบาท และตั้งเป้ามียอดขายที่ดินแตะที่ระดับ 1,000 ไร่ด้านบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers คงคำแนะนำซื้อ WHA ราคาพื้นฐานใหม่ ปรับขึ้น 3.32 บาท คาดว่ากำไรในไตรมาสที่ 4 ปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดกว่าในปี 63 เพราะว่าการขายสินทรัพย์เข้าของรีทจะเพิ่มขึ้นอีก 7% เป็น 1.4 พันล้านบาท โตก้าวกระโดด 230% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และ 18% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าและนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรานำฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ